สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณ นะจ๊ะ ในคนในแต่ละวัน มากันที่วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะเดี๋ยวการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหม อ่ะ เรามาดูสถานการณ์การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณกันก่อน แล้วเราจะมาตีหนักเรื่องของความรัก รักเก่ารักใหม่ รักที่จากไป รักปัจจุบันรัก อะไรแบบเนี้ย <laughs> มากันที่วันจันทร์ค่ะ ขอเปิดไพ่ของคนวันจันทร์หน่อยนะคะ โอเคไหมอ่ะ มา1 ถึง 16 กุมภาค่ะนะจ๊ะ โอ้ไพ่ใบแรก10 เหรียญเลยนะ10 เหรียญเลยนะ โอ้ แม่เจ้า9 เหรียญ The Devil จ้ะ The Devil 5 ถ้วย เสียใจอะไรอยู่จ๊ะ ใครทำให้เสียใจครอบครัวหรอ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องผิดหวังเสียใจกับคำพูดกับการกระทำ กับอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่คุณอาจจะเป็นผู้กระทำหรือเขากระทำคุณก็ได้นะจ๊ะ ไปยุ่งเกี่ยวอยู่กับรักซ้อนรักต้องห้าม รักที่เป็นไปไม่ได้หรือเปล่า ใครบางคนติดทะเบียนสมรสอยู่หรือเปล่าจ๊ะ โอเค <laughs> มาเป็นการพยากรณ์1ถึง16 กุมภา2567 แล้วนะคะ อาจารย์ดูให้ก่อนไพ่ใบแรกเป็น10 เหรียญ บางคนเป็นคนรักครอบครัวนะจันจ๋าเป็นคนรักครอบครัว รักพ่อรักแม่รักพี่รักน้อง เหมือนคุณจริง ๆ ชีวิตคุณก็สมบูรณ์ดีนะ10 เหรียญเลยนะ10 เหรียญนี่ถือว่ามีแบบ มีความสุขกำลังวางแผนกับครอบครัวกำลังเตรียมงานเตรียมการมีข่าวดีกับเรื่องครอบครัวไหมมีข่าวอะไร ลูกรับปริญญามีข่าวดี หรือมีเงินที่เพิ่มพูนเข้ามาวางแผนถึงอนาคต ความสัมพันธ์กับบ้านช่อง วางแผนธุรกิจก็ได้ หรือบ้านช่องเป็นปึกแผ่นมั่นคงดีนะจ๊ะ ถ้าทำธุรกิจอะไรอยู่นะตอนนี้ก็ ไปได้สวย แต่ว่าบางทีอาจจะไปได้ไม่สวย อาจจะต้องเสียเงินใต้โต๊ะยัดใต้โต๊ะอะไรพวกนี้นะจ๊ะการงานมีปัญหาบ้างค่ะมีนะไม่ใช่ว่าไม่มี บางคนอาจจะมีการลงนามเซ็นสัญญาข้อตกลงการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาลูกค้าเก่าที่เราเขาเคยเราทำใบเสนอราคาไป หรือเราเสนอราคาไปแล้ว หายไปเลยแล้วเขากลับมาเพื่อมาเซ็นสัญญาเพื่อมาจ้างเราทำอะไรก็ได้ ในการเซ็นสัญญาเอกสารระวังเรื่องคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพัก เกี่ยวกับตัวคุณหรือไปธุระให้ชาวบ้านก็ได้เหมือนกัน นะคะ ชีวิตช่วงนี้อดีตที่ผ่านมามันมี5ถ้วยอ่ะมันมีความเสียใจอยู่กับบางสิ่งบางอย่างหรือว่าคำพูดในครอบครัวหรืออะไรในครอบครัวที่คุณอาจจะรู้สึกเสียใจที่ทำอะไรให้เขาไม่ได้หรือทำอะไรให้ไม่เต็มที่ก็ตามหรือคุณนอกใจครอบครัวถ้าคนมีครอบครัวแล้วนะ ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วคุณนอกใจครอบครัวคุณไปมีรักซ้อนหรือเปล่า อารมณ์นี้บางคนก็มีทะเบียนสมรสระวังโดนฟ้องหย่านะจ๊ะช่วงนี้เรื่องของการฟ้องบุคคลที่3นะสำคัญมากเลยนะจะบอกให้นะอย่าทะเร่อทะล่าไปนะจ๊ะ <laughs> งานเข้าเลยนะจะบอกให้ ระวังด้วยอาจจะถูกฟ้องจากเจ้าของตัวจริงเขาอะไรอย่างเงี้ย ความลับ ที่มีระวังจะถูกเปิดเผยงานดีค่ะแต่ว่างานดีเนี่ย มันเหมือนคุณ ก็มีความมั่นอกมั่นใจในเรื่องของการทำงานนะคะค่อนข้างจะมีแบ็คดีมีแบ็คหนุนหลังมีคนมีอำนาจหนุนหลังอยู่แต่การหนุนหลังนั้นคุณก็ต้องใต้โต๊ะคุณก็ต้องพยายามเอาอกเอาใจหรือว่าเขาเจ้านายอาจจะพิศวาสเราก็ได้ <laughs> อารมณ์ประมาณเหมือนว่าเราทำงานดีเจ้านายชอบเราเขาก็เลยส่งเสริมเราอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องมีสิ่งตอบแทนนะระวังในการเรียกร้องถึงสิ่งตอบแทน ช่วงนี้ยังมีภาระ ชีวิตยังต้องดิ้นรนค่ะชีวิตยังต้องหนักและเหนื่อยมีทุกอย่างที่คุณจะต้องจัดการหลายๆเรื่องก็เหนื่อยอยู่แหละไม่ใช่ไม่เหนื่อยหรอก ก็จะมีข่าวไม่สู้ดีในเรื่องของความยุ่งเหยิงกับชีวิตอยู่นะเรื่องของการทำงานอะระวังละกันนะจ๊ะ คนที่มีอำนาจเหนือกว่าคนที่เป็นคนที่มีสีมียศมีตำแหน่ง ความขัดแย้งระวังในเรื่องราวของการปะทะการขัดแย้งกับคนที่ทำงานเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ได้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณนะ ระวังท่าทีที่แข็งกร้าวจะนำพาสิ่งแย่ๆมาหาคุณเหมือนเจ้านายไม่ชอบเราเราไปเถียงเขาอย่างเงี้ยเราเถียงคนจ่ายเงินเราไม่ได้เราเถียงเจ้านายเราไม่ได้ ประมาณนั้นแหละก็ให้ระวังท่าทีที่แข็งกร้าว งานหนักอยู่นะงานหนักงานหนักงานเหนื่อยมีปัญหาอยู่แต่ครอบครัวมีความสุข ไม่งานหนักงานเหนื่อยงานมีปัญหางานมีคนขัดแข้งขัดขามีศัตรูในที่ลับ ศัตรูส่วนใหญ่ไม่ออกมาจากที่แจ้งหรอกค่ะส่วนใหญ่เขา แทงข้างหลังเราทั้งนั้นแหละก็ให้ระวังจุดนี้ไว้ณจุดนี้ระวังไว้ให้ดีคนที่ทำงานอาจจะหมั่นไส้เราอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ชีวิตช่วงต้องสู้มากเลยต้องรวยค่ะต้องรวย โอเคมาในเรื่องของความรักค่ะมาในเรื่องของความรัก บางคนนะในบางคนนะในเรื่องของความรักให้ระวังไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของหรือตัวคุณเองมีเจ้าของก็ได้ นะจ๊ะทบทวนดีๆ ระวังจะถูกฟ้อง ถ้าคุณไปยุ่งกับคนมีเจ้าของก็มีเกณฑ์ของการถูกเจ้าของตัวจริงเขาฟ้องหรือ คุณไปฟ้องคนอื่นที่มาเกี่ยวข้องกับคนของคุณก็ได้เช่นเดียวกันมีความคิดว่าฉันจะเอากฎหมายไปเล่นงานเขา สุดท้ายจะได้รับชัยชนะ ความรู้สึกในด้านของความรักที่มันพัวพันอาจจะแอบรักแอบชอบ ก็ ระวังให้จงหนักค่ะหรือว่าในบางคนกำลังตัดอกตัดใจจากคนมีเจ้าของแต่ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดตัดฉับฉับฉับเลยแต่ตัดไม่ขาดสักทีอารมณ์ประมาณแบบนั้นเลยต่อให้ใจแข็งแค่ไหนต่อให้พยายามจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหนหรือในบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบมีบุคคลที่สามมาซ้อนในความสัมพันธ์ ทำให้ต้องใช้พลังคนที่คุณไปเกี่ยวข้องด้วยก็อาจจะเป็นคนเก่งมีความลับเยอะเป็นคนเสน่ห์แรงมีคนเข้าหาบางคนอาจจะไม่ได้หน้าตาดีอะแต่บางคนหน้าที่การงานดีดูมีสตางค์ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ความรักนั้นก็เป็นความลับระวังความลับที่ปิดบังซ่อนเร้นจะมีคนร่วงรู้อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานแต่ฉินนินทาเขาเห็นเอาคุณไปว่าร้ายกับคนอื่นเขาอาจจะไปพูดเรื่องจริงก็ได้สิ่งที่คุณทำก็ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ให้จงหนัก นะจ๊ะทบทวนดีๆว่ารักที่เป็นรักซ้อนรักคนมีเจ้าของอ่ะ มันมีความสุขดีไหมมันควรจะไปต่อไหมมันควรจะพอแค่นี้มันควรจะต้องตัดใจหรือควรจะไปเอากลับคืนมาดีถามตัวเองดูว่าความรักเช่นนี้คุณมีความสุขหรือเปล่า เสียใจไหมกับความรักที่ต้องมาเจอใครบางคนรู้สึกแบบ เสียใจจังไม่น่าเจอคนคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อ่ะโอเคไหมนี่คือสถานการณ์ของคุณ เน้นหนักเรื่องความรักเป็นรักซ้อนละกันเอางี้ไปรักเขาก็ตามไปรักคนมีเจ้าของก็ตามหรือตัวคุณเองมีเจ้าของก็ตามนี่แหละเน้นหนักเรื่องนี้ไว้ให้จงหนักให้ระมัดระวังไว้เรื่องราวที่คุณทำเรื่องราวที่มีรักซ้อนจะถูกเปิดเผยเน้นหนักเรื่องนี้ไว้นะจ๊ะ อ่ะสำหรับรักครั้งเก่ามาดูคนรักเก่ากันถ้าคนมีรักเก่าที่เลิกไปแล้วคนรักเก่าจะกลับมาไหม จะกลับมาไหม คนที่มีรักครั้งเก่าค่ะรักครั้งเก่าจะกลับมาไหม The Hermit เขาไปบวชแล้วมั่งไปบวชไปบวชไปบวชถือศีลกินเจปีกวิเวกเงียบหาย ใครแทงข้างหลังใครในความรักครั้งนี้มีคนใช่มีคนมีเจ้าของจริงๆด้วยนะ ถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของรักเขากลับไปดีกับเมียเขาละมั่งหรือใครบางคนต้องการคนสองคนไว้ ถ้าเราเป็นคนที่เข้าไปเป็นส่วนเกินแต่เขาก็อยากมีเราไว้เขาก็อยากมีที่บ้านเขาด้วยหรือว่าคนคนนั้นเขาก็มีคนของเขาอยู่แต่เขาก็อยากมีเราด้วยนะจ๊ะความรักแบบนี้ให้ระวังจะกลับมาไหมหรอ กลับมากลับมากลับไปกลับมากลับไป เขาก็กลับไปอยู่ครอบครัวเขาถ้าเขา บางคนรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะคะไอ้คนที่มีความรักครั้งเก่าแล้วก็ มันมีการโกหกหลอกลวงพูดไม่จริงพูดปดแอบย่องย่องทำอะไรลับหลังเขาอาจจะบอกว่าเขาเลิกกันแล้วเขาหย่ากันแล้วไปเช็คดูก่อนว่าจริงๆแล้วมันเป็นความจริงหรือเปล่า เพราะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนที่ชาญฉลาดคนที่มีความรักซ้อนคนที่เลิกไปแล้วก็อย่ากลับคืนมาค่ะกลับค่ะสำหรับคนรัก ที่เป็นรักเก่านะคะ เมื่อไหร่ไม่รู้ อยากรู้ทักไลน์มา <laughs> บางคนนะอยู่ในความรักซ้อนรักที่มีความลุ่มหลงไพ่ The Devil มันเป็นไพ่ของอะไรขึ้นมาสองใบเลยอ่ะเนี่ย เห็นไหมไพ่ปีศาจแล้วก็มีโต้โซ่ตวนของคอดู Devil ของชุดนี้ของอาจารย์นะ มันขึ้นมาสองใบเลยดูอ่ะดูไพ่ใบนี้น่ากลัวมากปีศาจเห็นไหมไพ่ปีศาจไพ่แห่งความหลงไหลไพ่แห่งรักซ้อนรักสามเศร้าไพ่แห่งการนอกใจนอกใจนอกกายด้วย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ลอง ทบทวนดูว่าการกลับมาเอาเป้าเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แต่คนที่ถือไพ่แบบนี้มันมองถึง คนที่ มีกิเลสตัณหาหนามากไม่ยอมละไม่ยอมละไม่ยอมเลิกกับกิเลสตัณหาที่มีอยู่เรียกว่าอาจจะหลงไหลกับเซ็ก18บวกเขาบอกว่าเขารักเราแต่จริงๆมันไม่ใช่ความรักมันแค่ความอยากได้ความต้องการความลุ่มหลงแค่นั้นเองนะจ๊ะ ถ้าบอกว่า The Devil มากับ Two of Cup เรารักกันเรื่องเนื้อคู่เหรอ ไม่ใช่ถ้ามันมาแบบนี้ก็อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันติดตามกันมาแต่ชาติอดีตเหมือนเราบอกว่าเรารักกันแต่จริงๆมันเป็นความหลงมากกว่าความลุ่มหลงหลงในกิเลสตัณหามันพาไปหลงในความต้องการหลงในสิ่งเย้ายวนหลงในหน้าตาหลงคารมหลงคนอื่นที่เขามีเจ้าของโอเคไหม ในความสัมพันธ์ของคนโสดจะมีคนเข้ามาไหมคะ โสดแบบโสดสนิทเลยนะโสดแบบไม่มีใครโสดแบบไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของโสดแบบไม่มีคนคุย จะมีคนเข้ามาไหม จะมีใครเข้ามาไหมมีแซ่มีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาโหโสดจริงหรือเปล่าเนี่ย โสดจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นความโสดที่มีความในใจคือโสดนั่นแหละเอางี้ โสดนั่นแหละแต่เป็นโสดที่แบบเพิ่งโสดเพิ่งโสดหมาดๆเพิ่งเลิกกับคนเก่ามาโสดแบบยังไม่เคลียร์เหมือนเมื่อวานเขาบอกเลิกเราไปเนี้ยวันนี้เราโสดแต่มันโสดแบบ มันยังเหมือนไม่จบไงมันเหมือนบางคนโสดแบบจบไปแล้วเดือนหนึ่งอาจารย์มันก็มีโอกาสย้อนคืนกลับมาได้นะในคนบางคนปี2ปียังกลับได้เลยเพราะฉะนั้นแบบโสดแบบ อยู่ในความทรงจำโสดแบบทุกข์โสดแบบไม่เปิดใจโสดแบบยังคิดถึงคนเก่าอยู่โสดแบบไม่ได้ตั้งใจโสดโสดแบบยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นกับใคร ยังเป็นความรักที่เป็นคนเก่าๆที่ยังคิดถึงคนใหม่มีเข้ามาแต่ไม่เอาโอเคไหม อ่ะ ไปที่คนสถานะไม่ชัดเจนค่ะเช่นเรามีคนคุยตอนนี้เราคุยกันอยู่เราคุยกันอยู่ เราคุยกันอยู่เราคุยกันมานานแล้วเราคอมเมนต์กันไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะสถานะคุณจะชัดเจนขึ้นไหม สถานะจะชัดเจนขึ้นไหม เอ๋เธอ The Hermit เป็นเพื่อนกันไปก่อนได้ค่ะใช่เป็นเพื่อนกันไปก่อนได้ไม่ต้องรีบค่ะบางทีคุณไปอยู่ในสถานการณ์คนที่ยังไม่รีบแหละไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบจันไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆค่ะคุยกันไปเรื่อยๆก่อนดูท่าดูทีดูทางกันไปก่อนบางคนเป็นเพื่อนร่วมงานกันบางคนก็มีความสุขในการเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ดูกันไปก่อนอย่าทุ่มใจอย่าเพิ่งทุ่มอย่าเพิ่งทุ่มในระยะนี้ก็ยังแบบยังไม่ชัดเจนหรอกยังไปกันเรื่อยๆแบบนี้แหละโอเคไหม อะไรอีก สถานะ หมดยัง หมดยังคนโสดคนรักเก่า สถานะไม่ชัดเจนหมดแล้วอ่ะขอไพ่แนะนำหน่อย ในเดือนนี้จันจ๋า ขอไพ่แนะนำนิดนึงจะต้องระมัดระวังเรื่องของอะไร เรื่องการทะเลาะค่ะไฟพร้อมไฟพร้อมบวกอารมณ์ ระวังเรื่องการเอาชนะคานกับใครบางคนเหมือนทะเลาะกับคนที่คุณรักอะต่างคนต่าง มีความโมโหโทโสต่างคนต่างมีความรู้สึกต้องการเอาชนะบางทีเรารักกันแต่ฉันอยากจะเอาชนะเธอ ประมาณนั้นเขาบอกว่าจะมีความผิดหวังในบางสิ่งบางอย่างหรือการชนะค้าคาน มีแต่คนทั้งคู่ที่เจ็บถ้าคุณจะเอาชนะคนที่คุณรักหรือให้ระวังในวงประชุมความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเจ้านายคิดอย่างเราคิดอย่างเพื่อนร่วมงานคิดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นระวังไว้ จะมีคนที่มีอิทธิพลกับชีวิตคุณเข้ามามีปัญหากับคุณ เพราะฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาให้ใช้ความชาญฉลาดว่าเราไปทะเลาะเราไม่ได้อะไร เราควรถอยดีไหม เราควรใช้คำพูดที่ดีดีไหม แบบนั้นน่ะนะจ๊ะ คุณฉลาดพอนะอาจารย์ว่าแต่ว่าในบางอารมณ์เพียงแต่ว่า คุณก็ต้องยอมตกอยู่ภายใต้ความจำยอมและจำใจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ นั่นแหละ อย่าใช้อารมณ์แค่นั้น โอเคปะ <coughs> มันอาจจะทำให้ชีวิตคุณค่อนข้างเบื่อหน่ายแล้วเซ็ง แบบว่าอยู่ในสภาพของความไม่เต็มใจที่จะต้องทนฝืนอยู่ตรงนี้ แต่ก็ต้องทน นี่แหละสิ่งที่คุณต้องระมัดเพื่อเงิน เพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเอง เพื่อตัวคุณเอง เพื่อชีวิต เพื่องาน เพื่อทุกๆสิ่งอย่างที่คุณมีอยู่ โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ